เป็นอย่างนี้ก็ลำบากอะเลย
ฮะ
เป็นอย่างนี้ตลอดก็ลำบากอะเลย
ลำบากเลย
มันเหมือนขาดอะไรไป
เก็บไว้ช็อกโกแลตไว้ให้คนอื่นกินนะ
เนี่ยผิด
ฮะ
ผิด ผิดหลักการใช้ชีวิต อ๋อน้องเดี๋ยวขอเพลงหน่อย นะ อะไรก็ได้พ่อ กลับมา ตรงนี้ พวกพี่มานั่งนานละ น้องเล่นไม่เป็นเพลงเลย
ศิลปะพี่
ยังได้ยังได้ยังได้
ไม่เล่นแล้ว
ลั่นเลย
น้อง หมดเวลาของน้องเหรอ
พอ
เปิดแผ่นดิ
เครียด
อย่าไปเครียดดิ ใจเย็นก็ค่อยตะล่อมสุดท้ายก็ตะครุบเลย
ดีมาก ต้องวางกับดักก่อนฮะ
ตะครุบให้อยู่นะระวังหลุด
น่าเกลียดพูดเลย
พอก่อน
เรื่องช็อกโกแลตเนี่ยนะ
ตะล่อมตะล่อมไปก่อน
มันจะมีอีกอันนึงกล่องสีเขียวโคตรอร่อยดูดิมีป่ะ มี
อย่าทำให้อยากกินอีก
เฮ้ยเฮ้ยจริง
เฮ้ยในกล่องสีเขียวอร่อยมาก
อย่า
กินไปปุ๊บข้างในเป็นน้ำ
เพิ่งไป มันมีกล่องละ800อย่าเพิ่งไป
เฮ้ยสีเขียวรสต้มยำกุ้ง
ฮะ ช็อกโกแลตต้มยำกุ้ง
ไม่ใช่ เฮ้ยสีเขียว หลอกนะ
สีเขียวต้องเหลือง
เฮ้ยแต่มันจะมีสีเขียวเนี่ย
จะเป็นใบกล้วยพันอยู่อ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วครับเดี๋ยว
รถใบเตย
ชีวิตนี้ไม่เคยกินช็อกโกแลตแพงขนาดนี้มาก่อน เต็มที่โกโก้คัน
เฮ้ยเป็นเล่นไปนะ หลอกเล่น
นี่ คิดครับ
อะไรนะ เซอร์ลาว
ไอ้น้องไปไหนอะน้อง
แหมเอ็กโคดังเหลือเกิน
น้องไปซ้อมพี่
คืองี้ พี่มากันเนี่ย
พอเฮ้ยมันไปซ้อมอะ
น้องเป็นอะไรอะ
เออเดี๋ยวเราต้องซ้อมบ้างแล้วแหละพี่กี
ยกเยกยกเยก
เพลงอะไรเดีย
เออเอาทุกเพลงอะ
เดี๋ยวเล่นตัวแล้วกันปั๊มยังยากสุด
บ้านซ้อมกันว่าไม่มีมือถือดีๆเหรอ
ฟังคีย์ประสานไม่ได้เลยห้ามฟัง
ถ้าเกิดมีวีคที่ต้องร้องภาษานี่แย่แน่
จริง
ไม่ได้หรอกคนที่ไม่เคยอ่ะ คำหาไม่เจอ